ต้อนรับสู่สายการบินแอร์เอเชียค่ะเที่ยวบิน
ตอนนี้มาถึงแล้วครับสนามบินเชียงใหม่ เดี๋ยวไปเอารถกัน
ไม่เป็นเหมือนเลย
เด็กๆวันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปอึ
เอาไม่ใช่ ไปไหนเร็วๆเขาอัด
ไป
ไปไหนลูก
วิดีโอเนี่ย
ไปกินอึ
ฮะ เราเราจะไปไหนกัน
ไปปางช้างแม่แตง
เราจะไปเที่ยวปางช้างที่แม่แต
ปางช้างแม่แตง
ง
เราขับรถไปรถเราเช่ามา อืม
ไม่เคยขี่รถตอนโตยังไม่เคย
เหรอ ช้าง
มันเหมือนมันเหมือนช้างเดินแล้วก็เดินอยู่
ปิงปองกลัวไหมถามน้องหน่อย
ไม่กลัวเลย ไม่กลัวเลย กลัวช้างมีขนด้วย
อืมใช่เหรอ
ขอกล้วยกล้วยอยู่ไหนเอามา
นี่ตรงนี้เสียวนะตัวเองจับลูกดีๆนะ
บังมันจะพาลงน้ำ
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวไว้จับจับดีๆ ตัวเองจับลูกด้วยนะ
น่ากลัวชะมัด
เหยียบตรงนี้ได้
อ่าอย่างนะจับลูกไว้ดี ขอ
เอ้ยเราตกไม่รู้อ่ะ มันเหมือนมีน้ำตกตกมาจากไหนไม่รู้
อืม โอ้กินทีเดียวหมดเลยอะลูก
ไปหมดละ
เดียวหมดเลย
อืมเป็นไงความรู้สึก เสียวไหม มันไม่เหมือนที่เราขี่ที่อยุธยานะ
ไม่เหมือนนะ
อยุธยามันก็ขี่ไปเฉยๆนะอันนี้มันขี่ขึ้น
ดูเฉยๆอันนี้มันขี่ขี่โยกไปโยกมา
น้ำ ลงน้ำ
เว้ยจะเวลาจะเคย
อืม ไป เดี๋ยวกันเนาะจ้าเนาะ
มันกินมันกินอะไรว่าอะไรอ่ะนี่
ไป
เต็ง
เต็งฮะ
ไม้เต็ง
ไม้เต็ง
ใช่
เต็ง เตะเตะเต็ง เตะเตะว้าว เต็ง ว้าวขาช้างจมเลยแม่ดูดิขาช้างมันจมเลย
ถ่ายเป็นภาพเดี่ยวให้หน่อยดิ
นี่แหละเดี๋ยวค่อยไป capture เอาได้อยู่
โอ้โหมันวะ
อ๋อมันอื้อเหรอคะ
น้องอิงปอง
สิบห้าศูนย์ศูนย์พ่อค่อยโทรได้ เอ้ยสิบห้าศูนย์ศูนย์โทรไม่ได้พี่ดิ พูดเยอะ พูดเยอะว่า
<laughs>
ตูตูตู
ทำไมหรอ
ลองลง
ล้มเหรอ
อ๋อมันถ่ายมันถ่ายอันนี้ก็ได้นี่
ไปนั่งอะไรอยู่ตรงนั้นนะลูก ฮะ
ไม่รู้
ไหวไหม จับมือ ไปเที่ยวเที่ยวที่ไหนนะ ชาเลยนะ ชาอะไร
ชาไทย
ชาอะไรนะ ชาไข่มุก ไม่ใช่ ชาลุงเดช
ชาลุงเดช ลุกขึ้นได้ เมื่อไหร่ว่าจะได้ดูโทรศัพท์พ่อ
เราจะมาดูบ้านนอนกันครับ ที่ม่อนแจ่มวิวงาม มาแล้ว เด็กๆไปไหนกัน
นั่งตรงนี้
เด็กๆไปโบกมือหน่อยเร็ว เย
พ่อ
่ เย
พ่อ
่ ระวังตกนะลูกระวังตก
เย้เดตา
นะเดี๋ยวกำลังขึ้นไป
เอ้ยอย่าเพิ่ง พ่อขึ้นไปเขาหยิบนี่ตรง
มีที่พักเยอะมากมีหลายแบบครับ โน้นทางฝั่งโน้นก็มี แต่มันมืดไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เวลาเราขึ้นมา ทางเดินใช่ไหม เราก็จะเจอ ห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องน้ำของแต่ละ แต่ละที่พักครับอยู่ข้างนอก อันนี้ที่พักที่ห้องน้ำมาดูซิ อืมก็ห้องน้ำก็โอเคใช้ได้ เดินขึ้นไปเปิดไฟไว้ เดินขึ้นไปแล้วนะเด็กๆ ก็มีแอร์ด้วยนะเนี่ย แต่ว่ามันอากาศมันเย็น มาแล้ว <laughs> เด็กๆ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหนอนครับ
อืมวันหนอน
ข้าวเหนียวชาเขียว
วันหนอนมีทีวีด้วย
เยี่ยมเยอะมาก
เหรอ
โซเดียมโซเดียมห้าร้อยหกสิบมิลลิกรัม
ก็โซเดียมเขา อืม เด็กๆทำอะไรครับ
กินขนมที่แสนจะอร่อยที่เป็นข้าวโพด
เอ้า เหรอ อาอากาศหนาวไหม
มาหนาวมาก
เหรอ อันนี้
มานั่ง
อันนี้เรียกว่าอะไร น้องปองเรียกว่าอะไร
บ้านหนอน
บ้านหนอน แล้วทำไมบอกว่ากรงสุนัขอะ
บ้านหนอน
ฮะ อืม ทำไมบอกว่ากรงสุนัข อืม เอ้า
นี่ ต้องนั่งนั่ง
ดูมุมที่พัก อาหารในมุมสูง
ขอทายหน่อย ขอทาย
ของเราของของเราของเราหลังแรกนะของเราหลังแรก